สวัสดีครับมื้อนี้มาเลยพาตามในทางหลานของแม่อ่อนศรีถูกเลขหกหมื่นกว่าบาทนะครับ ผี เจ้าทีมาบอกนะครับงวดนี้ฝันดีอีกแล้วพี่น้องฝันตองงวดเลยเป็นเลขตัวเดียว ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่อ่อนศรีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นไงยายหมานวะ
<chuckles> บ่
ยายอยาก
บ่หมาน
แม่น <chuckles>
ก็ว่าหมานแต่ลูกหลานสาวเตะ
แต่หลานสาวละหมัน
แม่เขาได้หลายไว้ไม่ใช่ได้หลายเตะ
เขาได้หกหมื่น
ว้าด
เขาเจ้าทุนหลายน่ะ เขาเจ้าบ่ซื้อน้อย
ได้หกหมื่นเลยเตะยายเพิ่นฝันอะไรเลยยาย
แม่น
เพิ่นบ่ซื้อน้อย
ฝันว่างูเกี่ยวหลักไม้ขึ้น มันมายกคอ รู้บ่ว่าซั้น รู้อิหยังบ่ ฟ้าวแต่งของเก็บของเมียว่าซั้นว่า
เอา
งูว่า
เออเออ ฝากเก็บของเก็บของเนี่ย
แม่น บอกว่าจั่งซั้นงูเว้าได้พะนะ
อืม
บัดทีนี้ห่าเที่ยต่อเนื่องเนาะ
โอ้เพิ่นก็เลยอันตีเลขตีไอ้ตีหลักเป็นหนึ่งบ่
ตี แม่น
หูเป็นหกมันสิบ่
เออ มันยกคอจั่งซี้แหม
โอ้คือเลขหกความหมายเรา
เออ
โอ้คนตีเป็นก็ตีเป็นดีเนาะ
เออ มันตีเลขดีดีเดะ
ตีเลขเก่งกันว่าหลานยาย
แม่นถูก
นี่ว่าถือเลขประจำด้วยล่ะ
ถูกเลขดู๋ ถูกดู๋อีหลี
โอ้ ถือเลขอัศจรรย์
อา เทื่อละสองแสนสามแสนเขาก็ถูก
ป้าดแม่นคือพอแล้วว่าเราเป็นลูกสาวพอสมบัติเนาะ
อือ อืม
เขาเจ้าซื้อหลายเนาะ
ซื้อหลาย
อืม หมดก้อนจังๆเลยแต่ยายหกหมื่นเจ้
บ่คือหมู่เราถูกเทื่อละ
แม่นงวดนี้ล่ะหก
ของ
ยี่สิบบาท
หมื่น
ถึงจะยี่สิบบาทว่ากล้าหลายๆวัน
<chuckles>
เฮ้ยมองเลยฟันได้สิบเก้าสิบหกสิบสี่ตัวชื่อนิดหน่อยนึง
ก็เรา ก็เราเป็นตาซื้ออยู่เดะบ่หลายตัว
ก็ย้อนหลายใจเลยล่ะ
ไปแล่น แล่นนำเลขผู้อื่น บ่แล่นนำเลขผู้อื่นมันหลายหลาย
เออหลายใจ
เขาก็ซื้อแต่หกห้า
โอ้ยายซื้อแต่หกห้าเจ้
แต่ห้าร้อย
อื ม
โอ้ ยายก็เล่นหลายตัว
นั่นก็เลยหลายเนาะ
เอ้า
นี่นะพอสมบัติบ่
บ่เดะ
เลาฝันเอง
อือ
โอ้ยายฟันเอง
มันฝันแล้ว
หัวหลานสิยายป่ะเนี่ย
มาตบหน้า หน้าประตู ตบสามเที่ย บัดนี้ทางหลังอีกก็สามเที่ย ก็เลยซื้อแต่บ้านเลขที่
โอ้ฟันอ่ะ
อือ
อืม
ซื้อแต่บ้านเลขที่โลด บัดนี้บักไสว่าติดตัวเดียวหนึ่ง คันแม่นอันนั้นมาอยู่นี่มันถูกแล้วแม่แปดพันละเจ้า <chuckles> บักไสว่า
เจ้ อื ม โอ้หลานสาวเด้อครับเนี่ยเนาะ
อือ
เพิ่นเคยถือเป็นแสนหลายแสนเนาะ
เพิ่น เพิ่นบ่ซื้อน้อยนะ
เออ
บ่ซื้อน้อยหรอกซื้อ
อันถูกก็คือนะเนาะยาย
ซื้อหลายเออ
ของเนาะยายจนสุดเป็นทาง
เพิ่นซื้อแต่ฝันเจ้าของมันเลยบ่หลายเนาะ
หางเว้าแม่ของซื้อไหม
อือ อันนี้มันว่าตัวเดียวเลย
ฮะ
มันก็ว่าตัวเดียว
อันนี้ยาย ตัวเดียวเลยเต็งว่านี่
สองห้า
เพิ่นให้แล้ว มีเพิ่นฝันว่าได้ยาย
ฝัน ฝันเห็นทหารเคียง ขี่เครื่องบินมาคันบักใหญ่ว่าซั้น แต่เก่ามันเป็นจั่งซี้ สองห้าเลยยายว่าซั้นมัน
อืมตัวเดียว
แม่น
อืมเอาไปที
เออเพิ่นเคยฝันแบบนี้
อืม
หรือว่าถือที่เห็นทหารสองหารถว่า
เทิง เทิงมัน เทิงมันก็ตีให้โลดเนาะ
อืม
มันเคยถูกจั่งซี้มันว่าฝันคันฝันเห็นเครื่องบินกับทหาร
โอ้แล้ว
ต้องหาออกเลยมันว่า
โอ้บอกยายแล้ว
แม่น
ยายลืมได้ยายเดี๋ยวมาสิวะ
บ่ลืมแหล้ว
โอ้เพิ่นบอกอย่าลืมเด้อเจ้
อือ มันว่าจั่งซั้นแหม
อืม
แต่เก่าข้อยบ่พลาดเดะ ฝันเห็นจั่งซี้มันว่าจั่งซี้
นะ เด้อ
แม่น
ผู้บ่ได้ของเพิ่นว่านี่เนาะ
อือ
ฝันเห็นว่าเครื่องบิน
อันเที่ยต่องวดเฮ็ดใดเนาะ
เออเครื่องบินมีทหารว่าเด้ยาย
ลูกมันมาเดะแม่น เทิงเงินกระเป๋าเขาอีกเดะ
อืม
งานสิลงไปเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้สองแสนกว่า
ปาดเนาะ
เฮ็ดหยังยายลางน่ะ
เห็นนะเออ
รางน้ำ
เออเขาเจ้าเฮ็ดรางน้ำรวย
เฮ็ดนำซีเกเดะ
เนาะ
บ่อึดเงินเดะบัด
เออเออ โอ้เห็ดน้ำมัน
ตกไปจังหวัดใดก็ได้ไป
เออ
เฮ็ดในกรุงเทพก็ได้เฮ็ด
ของเอาไปเปิดใส่
มัน เทิงมันทานดีตั่วอีนี่ พอคนว่า บุญค้ำบุญ
อืม
คนมัก
ชูมัน
เพิ่นเฮ็
ทำบุญ
อืม
ดบ่แพงน้องสิล่ะยายเพิ่นก็เฮ็ดเฮียนยายสิล่ะเพิ่นก็บ่แพงว่าโอ้สิเบิดเงินทันตอนนี้เพิ่นก็บ่ว่าแหม
เออ ปลาแดกสี่ปิดเข้ามาลง
แจกเบิด
คนแจกเบิดบ้าน
อ้าสาธุอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะ
เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวสิหยังก็ซื้อแจกคนผู้เฒ่าเบิดบ้าน
อืม
ลังไป
อืมเลามักอันนี้เนาะ
อืม มันมันมัก
โอ้คนใจดีใจงามเนาะ
คนใจบุญนะ
มักทาน อืม
พ่อเพิ่นถือคักเนาะ
มีโชคตลอดเนาะ
อืม เพิ่นพระเพิ่นเข้าพรรษาจั่งซี้ เขาก็สั่งข้าวกล่องมาให้ยายไปถวาย
อืมอืม
นั่นล่ะ
แม่นอยู่ยายว่าประจำอยู่
สุศีลสุศีลเดะ
อ๋อหลานผู้นี้บ่
แม่นผู้นี้ล่ะ
เดี๋ยวอ๋อ
คนก็ว่ามันทำบุญดี
เลาเลามักทำบุญดี
แม่นแม่นมีต้องการเฮ็ดบุญเด้
แม่น อืม อืม
เฮ็ดบุญให้ทานมันก็
คันเงินจั่งซี้ก็ให้ผู้พ่อ พี่ชายพ่อ
อืม
เทื่อละพัน
อ่า
บัดนี้ก็ว่าสิให้
นี่แม่ก็เดินได้ใส่
บัดทีนี้มันก็ทันได้ใช้แล้วเขาสิให้อยู่
โอ้เมียกัน
พัน พัน พันหนึ่งอืม
ให้หลายบ่ได้
เออ
ให้ใจก็ได้เอาเองให้หลายบ่ได้
เป็นได้บ่ได้ยาย
ยานลูกหัว
แม่น
แม่น
เขา
เขาเรียกเขาว่าเพียงดอกลูก
เขา เขาสิคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
เขาเขาสิ
เขาขึ้น
เขาสิอ่านไปจั่งซั้นล่ะ
อืม
ให้หลายก็สิหลานลูกชายมาขอเบิดเลยนี่นะ
สิให้อยู่ดอกพันหนึ่ง
เออเขาบ่แพงดอกนะเขาสิขึ้นน้ำย่ายสิดอก
อืม
ให้หลายยันลูก
ก็แม่นน้องแม่ข้อยว่าซั้นว่า มันว่าอยู่
เออ เอ้าดีเด้เนี่ยเขาเห็นว่า
ข้อยข้อยบ่รักพิงดอกว่าซั้นว่า
มันเฮียนซ่านมามามาแล้วเฮ็ดให้เบิดเห็นบ่ผมบ่ได้ว่าแพงว่าหยังเขาเฮ็ดให้แต่งให้เนาะ
ก็ ก็หลาน ก็หลานก็ไปอยู่นำมันนั่นล่ะ
อืม
หลานเป็นช่างเดะ
เจ้
เออ หลานข้อยเป็นช่างเป็นอันนั้นเดะ
เอาเด้อนะครับ แม่อ่อนสีเลขหลานสาวเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เลขหลานสาวเด้อนะครับงวดก่อนถึงหกหมื่นนะครับงวดนี้เพิ่นฟันแล้วเนาะฟันเห็นชีวิน
ค่ะ
กับทหารชีวินมีทหารว่าอะไรนี่ล่ะเพิ่นว่าอันทหารนี่เทิงชีวินไว้ยาย
ลงมาอยู่เดะ
โอ้ลงมาเห็นบ่
อือ ว่าลงไส คันบ่ได้สอนต่อไป
อื
มันตีก่อน
ม เพิ่นบอกให้เลยสองห้าตัวเดียวโลดติแม่ว่าสิเด้อ
อือ อือ
อ่าสองห้าสองเด้อพี่น้อง
ซื้อเลยยาย ข้อยบ่พลาดเดะคันเป็นจั่งซี้ สองห้าคักคักมันว่าจั่งซี้แหม
เว้ยข่อยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ <laughs> บ่ได้ซื้อจักสองใบไว้อยู่ดอก เนาะไม่ตีเนาะ
เจียตองหวัดเนาะ
เฮ้ยเพิ่นคนแม่นมันก็ต้องแม่นคือเขาเด้
อืม
คนทำบุญเนาะ
เพิ่นคนบุญทำท่านเนาะ
ทำบุญทำทานดี
ทำบุญดี
เอาคักเด้อพี่น้องเลขหลานสาวแม่อ่อน
แต่อันนั้นก็เป็นใช่ว่า
สีเนาะนะครับ ให้มาแล้วมันก่อนถึงหกหมื่นวันนี้สองหาตัวเดียว
เออ
ฝันเห็นเครื่องบินกับทหารว่าซั่นลงมา เครื่องบินบินลงอยู่ว่าซั่นเนาะ
เรื่อง
อืมเพิ่นว่าเคยฝันสิเคยถึงมาแล้ว
ถวายพระถวายหยังฉันถวายดูดู
สองห้าห้าสองเนาะ อืมเกี่ยวเขาบ่ได้มาหายายไว้ซั่นน่ะ
อืม
ดวงดีของ เอฟ ซี เฮาเนาะมันถือเนาะ
อืม
คักแน่โอ้ คัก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 เลยครับ
บัดนี้จำเป๊ะ
ตามเด้
ดีเนาะ
เฮ้ยตามเป็นแล้วเฝ้าหาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ หากินน้ำพูมันมีดวงสิลาตั้งมานเฮา
แม่นตัว หอยน้ำขากเนี่ย
อืมผู้ใดดวงนี้เขาก็ซื้อน้ำ
เทีย อาเตียนั่นคอยก็สิเอาอยู่
เออ
คอยสิเอาอยู่
พ่ออาศัยข้าห้อยข้าเจ้าเหรอ
นะ
อาศัยผู้มันมีดวงอะเนาะผู้ในตีในท่านดีเหรอ
ผู้ใดเงินที่รถ
เฮาดวงเท่าหลายบุญเท่ามีเฮาก็อาศัยผู้เพิ่น
จังว่า
มี
เฮาดวง
คอย
ได้กินในท่านเนาะ
เฮาดวงแต่ยี่สิบบาท
คอยไป
<laughs> เฮาไปชดหน้าไม่ตุ้ย
ถึก ถึกบ่ได้ก็ได้จั่งซี้แหม
คอย คอยก็ว่า หมอหมอว่าข่อยสิมีโชค
อืม
ไปงานแต่งงานหยังที่สิถือไปก็แม่นอีหลีแหม
เออ
บัดที่นี่ จังไดยัง <laughs> ได้ไปอีหลีบัดสิมีงานแต่งเกิดขึ้นสิมีงานแต่งดวงสิปาฏิหาริย์สินำโชคมาว่าจังซี่คน
เออ อืม ครับ
คนทางไกล ว่าสิมา มันสิแม่นผู้เก่าน่ะสิมาว่าสิมายาม
อืม อืม
พระอาจารย์แม่
เมื่อเพิ่นให้เจ้าใหญ่เพิ่นบ่ได้ให้โดนดอกเด้เนาะ
ฮะ แม่น
เพิ่นโทรมาบอกเลขเดียวว่า
เอาเพิ่นเพิ่นบอกกันอยู่เด้บอกอันหลวงลุงศักดิ์อยู่ เพื่อมันจ่าเพิ่นก็ถือหมื่น
โอ
หมื่น้สี่เพิ่นเลยให้เพิ่นสี่พัน
โอ้งวดนี้ว่าหันเพิ่นให้ไว้ไอ้งวดวัน
หมู่หักหมู่แพงกันล่ะ
งวดวันเพิ่นให้วะ
เอาเดียว เพิ่นงวดนี่มันโทรศัพท์ก็ห่าง
โอ้ก็สิบ่ได้เนาะ
โทรศัพท์บ่มี
<laughs>
<laughs> เอาซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันสิมายาม
ค่ะ
เสียดายอะเนาะอืมใครจ้าโทรศัพท์ยามห่างก็สิได้เนาะ
ซื้อใหม่แล้วบ่ยาย
แม่นตัวบ่นี่ล่ะเคียงมันคันว่ามันห่างมันเป็นจังซี่แหม
ว่า ไอ้ยายรู้เนาะ
เออเพิ่นน่ะเบิ่งให้เลาเถอะเราติดต่ออยู่
นี่แหมมันเป็นอีหยัง
ยายเลา
โอ้มันชาร์จว่าเขามันเสียงมัน
เออมันสะมันเจียมติ
เออมันชาร์จว่าเขาแบตเบิด
แบต
เออ
แบตหมด
มันสิบ่มันมันบ่เจ็บ
เออมันเก็บแบตเสียมันเครื่องเก่าครับคน
อืม
มันบ่
อืมเอาฝากไปเปลี่ยนฝากไปเปลี่ยน
ล่ะเป็นจังซี่ล่ะมัน
หลวงพ่อโทรมาบอกเลขบ่ได้เด้เฮา น่าไอ้ตีเนาะ
โทรศัพท์ติดต่อบ่ได้
โอ้ยตาย
ติดต่อกันบ่ได้
หลวงพ่อก็อยากให้อยู่
แม่นเพิ่นอยากให้อยู่
เออผู้เอาเอาบ่ได้โทรศัพท์บ่ดี
อืม
อืม
อืมไปบอกทางมันจากถึงเป็นหมื่นเลยเด้ไอ้หลวงพ่อ
เทิง แม่น เหมือนหมู่พระคือกันล่ะ
เด้
เพิ่นเป็นหมู่เดียวกัน
อื ม
จั่งใดยายสิได้คันโทรศัพท์ห่าง
กะ กะหลานพ่อใหญ่หลวง
เนาะ
<chuckles>
ผู้เป็นพระ
แล้วว่ากันไหมเนาะครับ
อยู่อำเภอมันจาได้ย้ายมาอยู่อำเภอมันจา เพิ่นติดต่อกันเด้ประสานกันถูกดู๋ดู๋
เด้อ
อืม แล้วเพิ่นประสานกันอยู่
เอาซะเท่ากะ
หลวงตาศักดิ์ก็ได้
เอาเลขย้ายเลยละเลขหลานสาวเลยละผู้เพิ่นบอกกันแม่นนี่ละ
ค่ะ
งวดมามันถือเป็นหมื่นเนาะ งวดนี้เพิ่นฝันดีแล้วเด้อพี่น้องอยู่ซี่เนาะ
อืม
เพิ่นฝันว่าเห็นเครื่องบิน
ถูกหกหมื่นแล้ว
ถูก หกหมื่นนะ
ว่าหั่น
อย่าว่าหมื่น
อา
เออหกหมื่นบ่
เถาะ <chuckles> หกหมื่น
<laughs> แม่น
โอ้ยหลวงพ่อเนาะเอา
ยายว่า เพิ่นถูกเป็นหมื่นว่าถูก
งวดนี้เพิ่นฝันแล้วเด้อนะครับฝันเห็นเครื่องบินกับทหารนั่นว่าเคยฝันเห็นเครื่องบินเห็นทหารเอาใดสองหาโลดนั่นว่าเอาตัวเดียวนี่ละย้ายว่าซั่นนะครับ
ค่ะ
มันว่างามงามมันว่าจั่งซี้ชุดทหารแม่น
งามๆใช่
ค่ะ
ว้ายแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยเอาคนเคยได้เนาะคนทำบุญดีมันก็สิมานึกเอาล่ะ
ห่าเที่ย
ค่ะ
เที่ยสู้ต่อกัน
งวดนี้ก็ให้โชคให้มานำ
เนาะ
ค่ะ
แม่อ่อนสีเด้อนะครับหมารวยได้มาแบ่งปันด่วนๆเลยเรียกหลานสาวซั่น
รู้จักอิหยังบ่
ค่ะ
โอ้ซั่นเนาะ
ว่าซั้นว่า ผัวก็เที่ยวสวดมนต์ข้ามปีเดะ
เจ้ผัวเรา
ค่ะ
แม่น ก็สิบุญค้ำบุญชูไปจั่งซั้นเดะเนาะ
อืม เนาะคนเขาทำบุญดีไปซั่นละแม่เอ้ยเทวดาหักตัว
แม่น อืม
เทวดาหอมเนาะผู้ใดทำบุญดีเอางวันนี้ก็มีโชคน้ำยาย
ปลาแดกก็
ไปแดกเบิดสีปิดหาปิดแจกให้บ้าน
แม่น
เสียค่าน้ำแจกพวกเราเบิดเนี่ย
แจกเบิดเสื้อกันหนาวก็แจก
เฮ้ ยตัวสอนเนาะ
อา
เขาเจ้าเขาเจ้าทำบุญทำทานดีเนาะ
ผู้คนบุญหลายสายเงา
อา
ก็เลยมีดวง
เอาพอเรื่อยๆเนาะหาโจๆมันๆครับ
เฮ็ดดีนำพี่นำน้องจั่งซี้ก็เฮ็ดดี
ค่ะสวัสดีค่ะ